ป่าขนุนลูกนี้น้ำหนัก 40 โลพี่น้อง ลูกใหญ่คัก เบิ่งพี่น้อง น้ำหนัก 40 โลพี่น้อง ขนุนลูกนี้น้ำหนัก 40 โล มาพี่น้อง ผ่าเบิ่ง ใหญ่คักพี่น้อง 40 โล <laughs> มาผ่าเบิ่งพี่น้อง ใหญ่คัก น้ำหนัก 40 โลพี่น้อง โอ้ เนื้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนื้อบ่ให้เว้าเลย เนื้อไม่ต้องพูดถึงพี่น้อง สวยเหลือง เนื้อเพิ่นสวยคัก มาเปิดใส่เบิ่งพี่น้อง สวยคักอีหลีเนื้อเขา
ใหญ่เท่าตัวคนแล้ว
น้ำหนัก 40 โลพี่น้อง ลูกนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าเนื้อสวยไหม สวยคักพี่น้อง ยวงเพิ่นสิใหญ่ยาวเด้อพี่น้องเด้อ ลูกใหญ่ยวงก็ใหญ่ 40 โลพี่น้อง เสร็จไปแล้วซีกหนึ่งพี่น้อง ซีกที่สองพี่น้อง อุ้ย ซีกนี้น้ำหนักเกือบ 20 โลเลยนี่พี่น้อง ใหญ่คัก มีดบ่อยากถึงเลยพี่น้อง กวนขนุนลูกใหญ่ต้องใช้เวลานิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะลูกเขาใหญ่พี่น้อง ลูกเขาใหญ่ กวนช้าแหน่นิดนึง ลูกเขาใหญ่ เบิ่งปลายมีดบ่อยากจะถึงเด้อพี่น้อง ปลายมีดไม่อยากจะถึงใส่เขาเลย เพราะว่ามันลึกพี่น้อง ลูกมันใหญ่ ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ใหญ่เท่าตัวเลย
ใหญ่คัก